สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดิมจะพาเที่ยวชมที่ดินแบ่งขายค่ะ เนื้อที่ 1 ไร่นะคะ ในที่ดินมีสระบัว หนึ่ง บ่อนะคะ อยู่ในที่ดินเรา ที่ดิน หนึ่ง ไร่อยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ด้านหน้าติดถนนหินคุกสาธารณะตรงเส้นนี้เลยนะคะ หินคุกกว้างอยู่ที่ห้าเมตรด้วยกันค่ะ ถนนด้านหน้าเรานะคะ ที่ดินเราก็สี่เหลี่ยมสวยเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ติดถนนหินคุกค่ะ ความกว้างของหน้าที่ดินอยู่ที่ สามสิบห้า เมตรนะคะ ความลึกของที่ดินอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรค่ะ เดี๋ยวดิมจะล้อมรั้วลวดหนามให้หมดเลยนะคะ ทั้งแปลง หนึ่งไร่เลยค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านค่ะ น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมนะคะ ที่เราถมใหม่ค่ะ เพิ่มให้เสมอถนนเลยนะคะ ถ้าเราซื้อมาเพื่อที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะปลูกบ้านลงในที่ดินเราได้เลย ไม่ต้องถมเพิ่มเติมเลยนะคะ ในที่ดินเราค่ะ ก็จะมีสระบัวด้วยกันหนึ่งบ่อนะคะ ขนาดก็กำลังพอดีไม่ใหญ่เกินไป แล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ มีน้ำแบบนี้เลยตลอดทั้งปีค่ะ ที่ดินเราบริเวณรอบๆที่ดินก็เป็นวิวโล่งกว้างเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายตลอดทั้งวันเลย หน้ากว้างอยู่ด้วยกันที่อยู่ด้วยกันประมาณ สามสิบห้า เมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่ สี่สิบห้า เมตรค่ะ หน้ากว้างด้านหน้าด้านหลังกว้างเท่ากันเลยนะคะ แล้วก็มีสระบัวตรงนี้ค่ะ น้ำใสเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะมีวิวภูเขาด้วยค่ะ ตลอดเส้นทางมายังที่ดินเรานะคะ ก็มีเพื่อนบ้านตลอดเส้นทางเลย น้ำประปาไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ จากที่ดินค่ะ ถนนคอนกรีตเข้ามายังที่ดินเพียง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ จากถนนคอนกรีตก็จะเป็นถนนสาธารณะหินคุกตรงนี้ค่ะ ด้านหน้าที่ดินเรา แล้วก็มีสระบัวแบบนี้นะคะ น้ำใสแบบนี้เลย มีน้ำแบบนี้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ น้ำใสๆเลย ใครที่กำลังมองหาที่ดินพร้อมสระบัวอยู่นะคะ ก็ลองนัดชมได้ทุกวันเลย จากกรุงเทพค่ะ เริ่มต้นที่สายใต้ใหม่ มายังที่ดินเราเพียง แปดสิบแปด กิโลเมตรนะคะ จากเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ร้านค้า ซี เจ ร้านอาหาร สถานีอนามัยนะคะ มายังที่ดินเราอยู่ที่ สอง กิโลค่ะ มิเตอร์น้ำประปาพร้อมหมดเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามให้ด้วยนะคะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนทั้งหมดเลยค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการแบ่งแยกที่ดินให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวด้านหน้าเราก็จะล้อมรั้วปิดให้หมดเลยค่ะ แล้วก็เว้นถนนเข้ามายังที่ดินให้ ส่วนด้านหลังตอนนี้เป็นรั้วเป็นรั้วไม้นะคะ เป็นเดี๋ยวดีมก็จะเปลี่ยนเป็นรั้วเสาปูนให้ด้วยค่ะ ด้านหลังเราก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะคะ ที่จะสร้างบ้านหรือว่าจะปลูกต้นไม้ ตรงนี้ค่ะ บริเวณตรงนี้คืออยู่ในที่ดินของเราทั้งหมดเลยนะคะ เป็นที่ราบเลยค่ะ ไม่ต้องปรับต้องถมทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ พร้อมเข้ามาทำประโยชน์ในที่ดินได้เลย ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินแบ่งขายหนึ่งไร่ มีสระบัวอยู่ในที่ดินหนึ่งบ่อนะคะ ที่ดินเราไม่ต้องปรับต้องถมเลยค่ะ เพราะดิมถมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสมอถนนเลย ที่ดินอยู่ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ราคานี้ต่อรองราคาได้อีกเลยค่ะ ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอน แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้คือบริเวณรอบๆที่ดินเราก็เป็นโล่งกว้างแบบนี้เลยค่ะ วิวภูเขาด้านหน้านะคะ ด้านหน้าที่ดินที่เห็นเป็นวิวภูเขาตรงนี้นะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกค่ะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะคะ จากที่ดินเราสามารถเข้าออกได้สองเส้นทางด้วยกันนะคะ ถ้าท่านใดกำลังมองหาที่ดินลักษณะนี้อยู่ ลองนัดชมได้ทุกวันเลยค่ะ วิวโล่งๆ กว้างๆ มีเพื่อนบ้านนะคะ บรรยากาศดีเงียบสงบเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของเราก็จะเป็นวิวโล่งๆ กว้างๆ แบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังที่ดินของเพื่อนบ้าน ถ้าท่านใดที่ชอบวิวโล่งๆ กว้างๆ สบายตานะคะ บรรยากาศดีแบบนี้อยู่ ก็ลองนัดชมเลย ไม่มีฟาร์ม ไม่มีโรงงานนะคะ เหมาะที่จะเป็นที่อยู่อาศัย บ้านพักตากอากาศ หรือว่าจะซื้อเก็บไว้นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่านัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ค่ะ หรือ ไอ ดี ไลน์ ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ที่ดินหนึ่งไร่ ตำบลเขาขลุง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ราคา ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ มีสระบัวอยู่ในที่ดินนะคะ แล้วก็ล้อมรั้วลวดหนามให้ทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิมพาเที่ยวชมเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ